นี่ก็บอกแดงสองคน
ลงยูทูบตอนเดียว
ยำจัวจัวอยู่เว้ย อะไร ติดตามด้วยนะครับ YouTube น้องใหม่ช่องยายลูกไส้หลายายตีบ ชาแนล
พี่ชาพ่อมาส่งเหรอ คนละครึ่งนะ
สามโมงเหรอฮะนี่ มึงรู้มันใช่ไหมโทร
เห็นโชว์ใกล้หอดแล้ว
โอ้ยปูก็มีในตู้เย็นเต็มเลย
โทรอย่างเดียว
บ่บ่ถึง บ่เกินสามโมง จูเนียกำลังมานี่
เสียหัวมันได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยมึงบอกอ้วนนอนกองก้นจุดปูดอยู่
มันมีกี่ ยี่สิบเบอร์ทำไมเบอร์ประตูได้ไหม
สองโมงห้าสิบพอดี
ซ้อนตื่นจะเสาอยู่สอง
ยังเมื่อคืนนอนหลับบ่นั่นยาย
นะ
อุ้ย
นั่นเรื่องเดี๋ยวสี่ทุ่มห้าทุ่ม
โอ้นอน สี่ทุ่มห้าทุ่มตื่นได้บ่นี่
มันเป็นนิสัยมันมือละครั้งเลยจะกี่นอนสองครั้ง มันตื่นสายเลยมานอนนอนครั้งนี้ มันเช้าตื่น แปดแปดเจ็ดโมงกว่าแปดโมง เสียมันตื่นเก้าโมงกว่า
นอนเสาเดียวยาวเลยตัวนั้น
มันนอนจากได้กินมันนอนยังมือเช้าบ่ ผมตื่นแต่เช้ามันนอนช่วงบ่ายอีกอันนี้ ขันนอนช่วงนี้สายเดียวแต่พุ่นแล้วบัดนี้ยังมาแรงพุ่นแล้วยังว่าจะเขานอนมันนอนบัดนี้
อืม
ยังว่าจะนอนมันตื่น
เพิ่นยศตามใจปานลูกใช่ละ
โอ้ย มันตีให้มึนมันมาเฮ้ยสร้างมึนเราสัตว์เอาเลยเหรอวะ
<laughs>
แต่ต้องถึงมึนมามึนมันเป็นมันหรอก คือเบิ้งมันเอาเข็มหมุดทิ่มหาว่ามันเอามากินฟันทิ่มแล้วเบิ้งเข็มหมุดแท่งคอ
แทงไป
แท่งไปเยอะ แท่งน้ำขานี่จะออกเรื่องหอ เอาขับที่นอนไงมันเลยเหี่ยวแล้วมั้งเห็น
มันเอาเข็มหมุดแทงพญายศว่ามันเอาไม้จิ้มฟันแทง
อืม เออมันจิ้มฟันมาอย่างไหนมาทิ่มพ่อนะแต่เบิ้งมันเข็มหมุด อัน มันดูขึ้นดึงผมสองมือลากเอา ยิ่งหัวแหกๆอยู่ไหม มันเป็นยาอ่อนหรอก
พญายศ
เออมันขึ้นหัวขึ้น หายทั้งที่เลยหายแบบแบบเหมือนกับเจ็บปวดมาก น้ำตาเนี่ยไหลเป็นทาง
มันเพิ่นหูจักความ
เออมัน
เพิ่นหู
คือจิงจกเป็นสีสันดอก
เพิ่นหูจักอ่ะ
อืม
แน่นอนอีหลีว่ะ
ว่านั่นนอนมันหน่อยบัดจะรับแย่เอาย่ายนอนเหมือนแขนย่าย ดึงแล้วมันมาพอนเมาเรา อันนั้นสนุกตี ดึงผมโอ้ยดึงผม
มัน
ตบหน้าน้ำขึ้น
มันคือนั่นเว้าได้แท้วะ ตามจริงเว้าได้ไป
บอกมันแล้วก็พ่น
บ่
โอ้สามขวบ อันนี้มันก็บอกต่อคำพ่อจะได้ต่อหัวต่อคำได้ยังว่าชัดฟันขั้นขึ้นบนแล้วฟันกามมันขั้นขึ้น
ขึ้นไป
นั่งมันกัด
ข้างข้างๆได้บ่นี่
นั่นแหละเนี่ยขางขึ้นบนแล้ว
อ๋อ
ยังจะกามสองขาง มันกัดผ้าห่มเสมอ เอามันจะกินนมพรตลอดไปกินนมอื่นเด้อกินนมเงินอื่นเด้อ
พอมันได้เมียใหม่ไปล่ะ
ได้แต่ทีมสองคนเหรอ
โอ้โหแน่นอนแต่ว่า แต่ว่าบ่มีลูกนำกัน
ต้นนี้อืมต้นนี้เขาไม่ลูกติดเขามีเราไปการไปขี้ไปบ้านตลอด
อืม
เลิกก็เขาหรอกที่พี่ยิ่งโทรมาถามอื่นมันบอกอื่นฟัง ขนาดเงินตัดผมเขากับยายพอเสียหมดเลย อื่นมีอย่างเงี้ยไม่จะไม่จะ แค่ซื้อนมมาให้ เงินโอนเขาบัญชีอื่นไหมไม่โอนเขาบัญชียายไหม
เอาคือบ่โอนเข้าบัญชียายผู้เลี้ยง
จักแม่นี่อื่นบ่ให้โอนเขามันไม่ได้ใส่เลย
โอนเข้าบัญชีผู้เลี้ยงตั่ว
ยายก็ได้เดือนละสี่ร้อยกับมัน
อุ๊ย
น้ำบีกลางบีกสองร้อยสิ้นเดือนสองร้อย
บักบิ๊กให้สองร้อย
อีเอิญ
อ๋อ
ถ้าเลี้ยงมากัน พอจะหูจักอย่างเพราะว่าโอนของเขาอยู่ มันคือเอิญมา
มันเว้านำมันเว้านำยายเที่ยบ่
เบ้ามันคือเอิญมา ขอลูกเดี๋ยวบ่อยู่เขามีลูกมาแล้วสินะเออขอมาคุยกับยายๆสิ
พยศสิให้อยู่ตั่ว ปานพยศสิให้
เดี๋ยวมาจะได้ก็มาคุยกับยายๆเลยอยู่เนี่ย เจ๊ก็ไปนอนน้ำยายกับเปียวเด้อ ญาติกันอยู่ญาติมันอยู่นี่กับเอิญผิดกันตีกันอยู่ตายดึงบักตอนขาเขาเหลือเครื่องหมดยายกับมัน
อ้วน แม่นนะผู้หนึ่งเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะแม่นบ่
ไม่ยายกับนี่เนาะยายกับพ่อนอนตั้งแต่พอดหนีแม่มาผมนอนน้ำยายเบิดเนาะ
เลี้ยงมาแต่ตอนกำปั้นเนาะ
อืม
เว้าขึ้นน่ะสั่งสั่งสั่งลองห่างจากชั่วโมงเบิ่งแหม อยู่ได้บ่ บ่แม่น
โอเค
พี่กับผู้ใดคือแล่นเข้าแล่นออกแท้
ก็จะอ้วนอ้วนแล้วไปส่งผาไปอ้วนวิ่น
โรงเรียนรถพิธี
ฮะ
รถพิธี
บอก